อยากกินไอติมจัง
โรงงานไอติม
ไอติมไอติมโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะปุ่มพุ่ม
โรงงานไอติม โอ้ยฉันอยากกินไอติมมากเลยอะรู้สึกว่านี่วันนี้นะเราจะได้ไปทัวร์โรงงานไอติมชื่อดังด้วยล่ะทุกคน
เฮ้ยอย่างนี้เราก็ได้รู้แล้วสิว่าไอติมทำมาจากอะไรอ่ะ
โอ๊ย
ใช
ไม่แล้วฉันก็แอบกินไอติมของ
เย้
่
เขาด้วย ฉันชอบกินทุกรสเลย โดยเฉพาะ Rum Raisin
ฉันชอบ
โอ้ย
ฉันชอบกินรัมเรซินเหมือนกัน
กินรสถั่วงอกอะ
พวกนาย
เฮ้ยรสลาบอ่ะ
พวกนายไม่มีรสนิยมเลยนะ
นายกินรสอะไรจ๊ะ
ทำไมอ่ะ
รสกะเพราไก่ใส่เป็ดเอาเผ็ดๆไม่ใส่พริก
อะไรวะเนี่ย
ฉันว่า
ฮะ
อะไรวะ
นั่นไม่น่าใช่ไอติมแล้วนั่นน่าจะเป็นเอ่ออาหารกระป๋องมากกว่าเอา
มันคืออะไร
ไอติม
ล่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราขึ้นรถไอติมกันเลยดีกว่าเขากำลังจะ
ยาฮ
ไอติม
พาเราไปที่โรงงานแล้วทุกคนไปเร็ว
ู
เฮ้ยเขาโบกมือ
ไปเร็วไป
ขอรัม
อยู่นะเขา
เฮ้ย นี่ไงมีคุณลุงรออยู่
เรซิน สักลังหนึ่งได้ไหม
เฮ้ ยพวกนายพร้อมที่จะไปทัวร์โรงงานกันหรือยังจ้า
เอาละฮะ
พร้อมแล้วครับลุงโอ้ว่าแต่ทำไมเสื้อลุงเปื้อนจังเลยอะครับเนี่ยโอ้ยทำไอติมช็อกโกแลตมันก็เปื้อนแบบนี้แหละนะ
โอ้ ลุงหนวด
เอาล่ะรีบขึ้นรถกันเถอะตอนนี้เดี๋ยวรถใกล้จะล้อหมุนแล้วนะจ๊ะ
โอ้โห
เอาล่ะทุกคน
โอเค
ไปที่ช่องแช่แข็งแล้วก็ขึ้นไปบนรถกันเลย
ทำไมต้องเข้าช่องแช่แข็งกับเพื่อนเราเข้าทางอื่นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เราต้องอยู่ในช่องแช่แข็งเท่านั้นเพราะว่านี่ตรงนั้นน่ะมันมีที่แค่สองคนเองนะที่คนขับกับที่คนนั่งถ้าเรานั่งตรงนี้เราจะได้นั่งกันทุกคนเลยยาฮู
อ๋อ น่ากลัวขนาดนั้นเลยวะอุ้ย
ว้า
วาย
ย
ซอมบี้มาจากไหน
ที่นี่มันที่ไหนอะ
ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย
อย่าบอกนะว่านี่คือโรงงานทำไอติมเหรอ
เฮ้ย
ทำไมมันดูน่ากลัวขนาดเนี้ย
ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะไปส่งเราที่ด้านหน้าไม่ใช่เหรอฉันว่าเราต้องหาทางที่จะขึ้นไปบนโรงงานไอติมนั่นให้ได้นะ
ฉันไม่รู้เลยอะ ใช่
มันส่งมาที่แปลกๆกับเพื่อน
นั่นน่ะสิอาจจะเป็นทางลับก็ได้ทุกคนอู้นี่ไง
มันไม่น่าใช่โรงงานไอติมนะ
มีประตูสีแดงอยู่ตรงนี้อะ
มีสัญญาณด้วยนะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
อะไรกันเนี่ย
โอ
โอ้
้
โอ้โหตกตกใจหมดเลยประตูเปิด
my god
โอ้ย
อ้าว
อะไรอ่ะ
ทำไมมันมีซอมบี้
อีหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะ
โอ้ยซอมบี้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 หนีหนีหนี
โรงงานไอติมเหรอโอเคมาผิดที่แล้วนี่มัน เขาทดลองซอมบี้กันในโรงงานเหรอ
ทโม
เฮ้ยทุกคนไม่เห็นมีแล้วนี่
เฮ้ยมันตามมาอยู่พี่โมมันกำลังไปเรียกเพื่อนมาหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
มันมืดลงเรื่อยๆแล้ว
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
เสียงหลงนะ
โอ้
เฮ้ย
โอ้
ขอบคุณพระเจ้าฝันร้ายเหรอ
ฝันร้ายมากๆเลยอะ
อ้าว เมื่อกี้ฝันร้ายอ่ะเพื่อน
ว่ามันเป็นฝันที่แย่มาก ฉันคิดว่าไอ้โรงงานไอติมนั่นเนี่ยมันไม่น่าจะมีซอมบี้แล้วมันก็เกิดขึ้นจริง เอ๊ะเกิดอะไรกันขึ้นจ๊ะเนี่ย เอ่อขอโทษทีครับคุณคอริน เฮ้ย
พวกเราฝันร้ายครับ
รีบนอนนะฮะพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องไปสวนสาธารณะกันตั้งแต่เช้า ให้ตายเถอะคุณคอริน
โกรธแล้วนะ
นี่มันคือสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่พวกเราอยู่และนั่นก็คือผู้ปกครองของพวกเรา
ทำไมคุณคอลินเขาดูโกรธอ่ะ เขาโกรธอะไรมา
เขาโกรธเพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วยังไงล่ะพวกเราต้องรีบนอนนะไม่งั้นแล้ว
อ๋อ โอ้
แล้วกัน
ก็พรุ่งนี้เราตื่นกันไม่ไหวแน่
ทำไมต้องหันข้างเดียวกันด้วยอ่ะ
ไม่รู้ว่าฉันฝันร้ายอ่ะ
ฉันฉันนอนด้วยดิ
นอนนอนตะแคงเหรอ
งอ
นอนตะแคงกันเป็นแพเลยน่ะ
งอเลย
แป๊บนึงนะอันนี้อันนี้คน
สุดยอด
คนหรือปลาทูเนี่ยเดินงอเป็นแผง
งอ
วู้ฮู้อุ้ย
อุ้ยอะไรเนี่ย
ดูฉันดิ
เฮ้ยนั่นน่ะ
ฉันกับพี่กิตอยู่ในตัวของคุณคอริน
ว้าวแล้วหน้าตาไม่ได้เนื้อ
เอาล่ะในที่สุดเราก็มาถึงสวนสาธารณะแล้วขอให้ทุกคนสนุกนะโอเคครับดูเหมือนว่าคุณคอรินจะไปเที่ยวที่เอ่อในช็อปก่อนนะ
อืม
เขาไปซื้ออะไรอ่ะพี่โม
ผมว่านะเขาน่าจะไปซื้อของให้ผู้ชาย
อืม
เฮ้ย
อุ้ย
บ้าเหรอคุณคอรินมีแฟนเหรอ
ถ้าอย่างนั้น ฉันว่า
งั้นเราวิ่งเล่นกันในสวนกันดีกว่า
ระหว่างนี้เราก็มาเล่นสนุกกันดีกว่าเออเนี่ยมีสไลด์ดืนด้วย
เออ นายอย่ายุ่งอะไรอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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  ทุกคนดูนี่สิมีป้ายเขียนเด็กหายด้วยอ่ะในเมืองของเราอ่ะ
ฮะ
แทมมี่บราวน์กับเลียนบราวน์
เออ คนนี้ฉันเคยคุยอยู่นะฉันเคยคุยอยู่
เป็นพี่น้องกันเหรอ
จริงเหรอคุยที่ไหนอ่ะ
คุยที่ถนนเรียบเลยกำพร้า
วาย
กำพร้าด้วยกัน
เฮ้ยรถไอติม
อุ้ย
ไอ้
ไอติมมาแล้วจ้าไอติมมาแล้วจ้าโอ้หวัดดีเด็กๆฉันน่ะเบนนะทำธุรกิจเกี่ยวกับไอติมมีใครอยากได้ไอติมไหม
อันหนึ่ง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 แต่ไม่มีตังค์อ่ะ
เอาครับแต่เราไม่มีตังค์ได้ไหมครับคุณเบนโอเคไม่เป็นไรไม่ต้องจ่ายก็ได้วันนี้อากาศร้อนจะตายฉันให้ไอติมฟรีๆเลยแล้วกันนะเอา
ว้
โอ
ไปเ
าว
้สุดยอด
ลย
อยากกิน
ขอบคุณมากเลยครับ
ลุงเบนจงเจริญ
Thank you so much
ลุงเบนจงเจริญ
ว่าแต่เด็กๆอยากไปเที่ยวโรงงานไอติมของฉันไหมล่ะฮะ
โอ
แต่ว่าเราเราจะไปได้ยังไงอะเรามากับผู้ปกครองครับ
้แล้ว คุณคอลินน่ะ
เออคุณคอลินคงไม่ว่า
ไม่รู้ว่าคุณคอลินอยากให้พวกเราไปด้วยหรือเปล่าเราต้องถามเขาก่อนครับ
ใช
เอ่้ยฉันว่าไม่ต้องไปถามหรอกไปกับฉันเลยดีกว่า
อ้าว
ง่ายไว้ใจง่ายอ่ะ
ใจง่ายจังเลยอะ
ไป
แต่ไม่
ไป
เลยดีกว่า
เป็นไรหรอกเดี๋ยวเรารีบกลับมาก็ได้เราไปแป๊บเดียว
เลยอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเราไม่ควรทำแบบนั้นนะ
เราทำไปแล้วนะช่างมันเถอะ
เอา เรามีไอติมล่อลวงเรานะใจง่าย
อืม
โอ้
วู้
ทำไมโรงงานอยู่ไกลจากเมืองจังเลยล่ะครับคุณเบนโอ้ยพวกเราไม่อยากให้ผู้คนเนี่ยขโมยสูตรไอติมของพวกเรานะสิ
อ๋อ
เอาละยังไงก็ตามนะเดี๋ยวฉันต้องไปทำงานเพิ่มอีกหน่อยพวกนายก็ดูรอบๆไปก่อนเอ๊ะ
เฮ้ยเสียงใครกรี๊ดอ่ะ เฮ้ยเสียงใครกรี๊ดอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
ฮะ
มีเสียงกรี๊ดแถวๆนี้เหรอเฮ้ยอาจจะเป็นเด็กๆที่มาทัวร์โรงงาน
เฮ้ย คิด
นี่ไอติมไอติม
ก็ได้แล้วเขาก็กรี๊ดแบบอ้ออร่อยอะไรอย่างเงี้ย
งำงำ
ถ้างั้นเราดูรอบๆนี้ดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวนะเขาบอกว่าอันเนี้ยมันมีป้ายติดว่า out of order ด้วยอ่ะ
โอ้ไอติมหมดเหรอ
อืมเขาก็อาจจะไม่ได้ใช้เขตตรงนี้แล้วก็ได้มั้งทุกคน
อื
แล้วแผ่นป้ายมันติดเตือนแบบนี้เราก็ไม่ควรเข้าไปยุ่งนะ
เฮ้ย
อ่า
ใช่
แต่เราไปดูรอบๆดีกว่าว่ามันมีประตูไหนที่เราเปิดได้บ้าง
โอเค
ไม่มี
ฉันอยากเห็นสูตรไอติมอ่ะ เผื่อว่าเราจะทำธุรกิจไอติมกัน
อุ้ย เพื่อน
อะไร
ฉันเจอของ
อะไรอ่ะ
คน ว้าว
เราจะเอามาทุบอันนี้เหรอ
ทุบเลย
พี่ไหมนายเอาจริงเหรอ โอ๊ย
อุ้ย
ไอ้ไม่รอ
เราเราทุบจริง
ให้ตายเถอะ
หยิบจริงทุบจริงอุ้ย
เขา ที่นี่
แล้ว
นี่ที่ไหน
ที่ไหนอ่ะ
ที่นี่มันที่ไหนกันอีกแล้วเนี่ย
วะเนี่ย
มืดตื้อเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้อ่ะ
ฉันว่านะเอ่อสุดทางเดินอาจจะมีอะไรก็ได้อะ
บางทีมันอาจจะมีอะไรบางอย่างก็ได้นะ
ไปดูกัน
อุ้ย
ฮะ
ว้าย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮล
เฮ้ยใครเฮ้ยนี่ข้างหลังข้างหลังเพื่อนข้างหลังมีคนตาย
เฮล ฮะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนตายเต็มเลย
โอ้โหโดนแขวนอยู่ด้วย
แล้วเราต้องเปิดสวิตช์ไฟก่อน
อุ้ย
ว้า
อุ้ย
ว นี่มันบ้าอะไรกัน
โอ้ อะไรเนี่ย
ทำไมในตู้แช่ของคุณลุงเบน มีคนเต็มไปหมดเลย เราควรออกจากที่นี่ เราควรออกจากที่นี่
จริงจริง
แล้วอุ้ย
อุ้ย
เฮ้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 หนีออกจากที่นี่เหรอ ฝันไปเถอะนะ ไม่ต้องกลัวหรอก เฮ้ย เราเจอความลับของเขาซะแล้ว
ไม่กลัวไปไหนล่ะ
เราต้องหาทางหนีออกจากที่นี่
ไปแล้วครับ
เอาชีวิตรอดให้ได้ ภายใน ยี่สิบวิอ่า
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เอาโอ้โอ้โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเข้าไปข้างในทุกคนเข้าไปข้างใน
วิ่งจุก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 
เข้าไปข้างใน เราต้องเราต้องจุ๊บไปมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมาแล้วมัน
อ๋อเราต้องจุกเหรอ
จุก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 
มาแล้วโอ้ยโอ้ย
ไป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 
โอ้ย มา
มาตาม
อุ้ย
นี่เลยไอเด็กผี
มาเนี่ย
เฮ้ย พวกนายปลอดภัยดีไหม
เฮ้ยเราจุกมาแล้วโอ้ย
เออ
ฉัน
หู
จะว่าปลอดภัยก็ได้หรือเปล่าอู้
ปลอดภัยดี โอ้โห
ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แล้วนี่เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย
เหมือน
มีเสียงเหมือนมีคนอยู่ที่นี่
มีเสียงใครอ่ะ เฮ้ยนั่นไงมี
พวกเรารีบหาเร็ว
นั่นไงคนนี้อยู่ตรงมุม
โครงกระดูกเยอะมาก
อยู่ตรงมุมนี่เขาเข้ามาอยู่ไม่รู้อ่ะ
ฮึ ฮึ
อ๋อ
เออ
ฮัลฮัลโหลสวัสดีครับคุณ
เออ
คุณโอเคป่ะฮะคุณหัวเกรียน
อย่าเรียกฉันว่าหัวเกรียนว้า
อุ้ย
วาย
อุ้ยตาโบ
มันมามันหายไปไหนอะ
นี่นี่นี่คุณเป็นใครเหรอ ฉันชื่อ
โนอาบราว
โนโนบาว
โนอา
โนอาบราวโอ้ดูเหมือนว่าคนนี้จะเป็นนามสกุลบราวน์อันเดียวกับเด็กที่หายไปเลยนะ
หรือว่าจะเป็นพี่ชาย
เออแล้วคุณโนอาเขาบอกว่ามันเอาเลือดของพวกเราไปทำไอศกรีมด้วยอะ
เนี่ยเขาจับเลียมเขาจับ
ไม่นะ
อ๋อ
น้องชายน้องสาวเข้ามา
โอ้ my god นี่มันเป็นเรื่องที่แย่ที่สุดเลวร้ายที่สุดแล้วเราควรออกไปจากที่นี่อะใช่แล้วล่ะพวกเธอไม่ควรมาที่นี่ตั้งแต่แรกแต่ฉันเคยลองแล้วที่นี่มีระบบรักษาความปลอดภัยมากเกินไป
แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้เขาเอาเลือดไปทำไอติมนะเพราะฉะนั้นเราต้องหาทางออกนะทุกคน
แต่ ไม่น่าล่ะไอติมมันมีกลิ่นคาวตอนแรกฉันก็คิดว่าเป็นรสชาติของดีวัว
เฮ้ยในใน
ดีวัวอะไรล่ะ
ดีวัวมันต้องขมดิ
ในศพนี้มีค้อน
นี่วัว
แล้วหาว่ามีอะไรสามารถทุบได้ไหม
เฮ้ยทุกคน ทุกคนฉันเจอโครบา แฉลง
เฮ้ย
เฮ้ยแฉลง
แฉลงเหรอ
โอเคโอเคหยิบมา
เฮ้ย
เราใช้ชะแลงงัดงัดตรงนี้ได้
นี่นี่นี่เอามางัดพื้น
นี่เหรอ
ไหมอะนี่งัดประตู
ลองงัดดู
อุ้ย
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
ไม่ได้เฮ้ยงัดได้ โอ้
โอ้
โอ้เราเจอทางออกแล้วเหรอนี่มันเก่งมากเลย
ไม่เป็นไรโนอาพวกเราเก่งอยู่แล้วพวกเราแบบเจอมาเยอะ
คุณโนอา
เรา
ใช่
ถามจริง
ต้องโดดลง
ฉลาดเราฉลาดกว่านายแค่นั้นแหละ
งั้นพวกเราลงไปข้างล่างกันเลย
อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
อู้
โอ้โห
โอ้โหดูเด
ดูเหมือนว่าเราจะไม่มีทางเลือกเราจะต้องข้ามไป
ลาวา
ใช่
ตรงนั้น
อุ้ย แล้วจะกำลัง
กลับมานี
กำลังจะโดดข้าม
่
ซอมบี้ข้างหลัง
เฮ้ยมันมีซอมบี้
ไม่นะไอ้เจ้าซอมบี้นั่นมาแล้วพวกแกจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นเฮ้ยพวกเราจะไป
อุ้ยหนีหนี เฮ้ยคุณโนอาเขาไม่โดดเลยเขาเดินเดินลุยลุยลาวาเลย
ไปเร็ว
เขาอาจจะเป็นพวกที่สามารถเดินลุยไฟได้ก็ได้
เขามีผลไฟเหรอโอเค
ไปเร็ว เร็วหน่อยเราต้องไปสู่ทางเดินนั่นเลยนะโอเค
อ่า
วู้
โดดบ่อยเนาะ
ที่นี่ที่ไหนกันน่ะ
แล้วนี่อะไรอีกล่ะเนี่ย
โอ้
มันเป็นห้องท่อเลยอะ
นี่เราเจอเรื่องราวเยอะแยะเหลือเกินฉันก็ไม่รู้สิแต่พวกเขาน่าจะรู้ว่าเราพยายามหนีเพราะงั้นเราต้องหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้
อุ้ยอุ้ยตู้ไอติมว้าวโอ้โ
อุ้ยโอ้โห
โหมี
ห
หัวคน
หัวคนด้วยแล้วร่างกายเขา
โอ้ my god
ยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยไอติมเป็นสีแดงฉานเลย
เฮ้ยเพื่อน
แล้วก็ฉันคิดว่าเขาน่าจะเอารสช็อกโกแลตมากลบสีอะ
อันนี้รถ รถอันนี้เหรอ
เฮ้ยสล็อต
อันนี้รถรถรถช็อกโกแลตนูบ
หลังตู้ไอติมมีกุญแจ
ฮะ อุ้ย ตกใจหมดคุณโนอาทำไมฉันกำลังบัง
กุญแจสีเขียว
ก็เออตรงนี้ให้อยู่นะโอเคโอเคโอเค
ดูนี่หลังตู้หลังตู้ไอติมมีกุญแจ
เดี๋ยวเดี๋ยว ใครเจอกุญแจตรงนี้มีหีบ
ฉันฉันฉันเจอกุญแจสีเขียวอะ
มาเร็วมาเร็วตรงนี้มีหีบสมบัติอะไรไม่รู้แล้วมีคนแขวนด้วยโอ้
โอเค ว้าว นี่มันโอ้โหถลกหนังเขาออกมา
โอ้โห
เฮ้ยแล้วดู ฉันนึกว่าฉันเล่น Dead by Daylight อยู่นะเนี่ย
นึกกำลังจะพูดเลยว่า Dead by Daylight หรือเปล่า
โอเคเปิด
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ้าว
แล้ว
สาม
รู้สึกว่ามีกระดาษเลขสามมาแสดงว่าเราต้องหาพวกเออ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รหัสโค้ดปะ
แล้วไอไอไอมุมซ้ายบนมันคืออะไรอ่ะสี่เหรอ
สี่ป่ะ
สี่
สี่สี่คือสามอย่างเงี้ยเหรอ
สี่
ไม่รู้เดี๋ยวต้องหา
สี่สาม
มา
เพิ่มนะ
เดี๋ยวก่อน
ลำดับที่สี่คือเลขสามเงี้ยเหรอ
ว้า
เฮ้ยตรงนี้มีกุญแจเพื่อนๆตรงนี้มีกุญแจอีกอันนึง
ทุกคนมีอีกหนึ่งคน
ว่าไง
โอ้โห
ตายอยู่ตรงนี้
ไม่
โอ้โหอันนี้ตายหลอนจัด
นี่ไง ยืนกางแขนกางขาโอ้โห
Take me back to สองพันสิบหก
โอ้โห
ให้ตายเดี๋ยวเราต้องหากุญแจเพิ่มปะเนี่ย
กุญแจอยู่นี่เพื่อน
คนตายเพียบเลยอะไม่น่าล่ะในเมืองนี้
ฉัน ฉันได้แล้วฉันจะได้กุญแจสีฟ้า
ในเมืองนี้มันมีคนปิดป้ายประกาศหายเต็มไปหมด
ตรงนี้มีหีบอีกอันนึง
ฉันขายเองอะ
ขายเลยขายเลย
เบอร์สาม
สามเท่ากับสอง
สามสอง
สี่เท่ากับสามสาม
โอเค
เฮ้ยฉันเจอกุญแจอีกแล้วกุญแจสีเหลือง
เท่ากับสอง โอ้โ
โอ้
มีหีบนี้เลย
ห
อันนี้ผมอันนี้ผมเปิดนะ
ยมีคนตัวขาดครึ่งอยู่ตรงนี้ด้วยฉันเปิดนะ
เปิดเลยเปิดเลย
อ๋อต้องใช้กุญแจดอกนั้นเหรอ
ห้าหนึ่ง
หนึ่งเท่ากับห้า
ห้า
ก็คือห้าจุดจุดจุดสองสามถูกป่ะ
มีกุญแจแดงอยู่ตรงนี้ด้วยครับ
เฮ้ยนี่ไงนี่หีบ
หีบอยู่นี่
ฉันขายเลย
อุ้ย มีผู้หญิงตายอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะอุ้ยเต็มไปหมดเลยอ่ะ
มี
สองเท่ากับเจ็ดอะ
มีแต่มีแต่ศพวะเนี่ย
ห้าเจ็ดสองสาม
นี่เลยคนกดโค้ด
ห้าเจ็ดสองสาม
สล็อตกดเลย ได้
โอ้ยผู้หญิงนอนตายห้า
เฮ้ยหน้าตาเหมือนแทมมี่เลยนะ
เอ้า ห้าเจ็ดสองสามเออไม่แน่นะเพราะว่าเขาทำผมทรงแบบว่าโดนัทแบบนี้อะ
Enter
ใช่ นี่แทมมี่บราวน์หรือเปล่า
ว้าว
เฮ้ยรหัสเปิดได้
เอ๊ะเราได้โค้ดมา
โอเค
เราจะออกไปจากที่นี่กันแล้วทุกคน ไป
แต่ฉันว่า
กด
ว่า
มันง่ายเกินไปหรือเปล่า
แล้วนะอุ๊ย
อุ้ย
เฮ้ยพี่กระบูจะเอจะไปไหนแล้วจ๊ะเด็กๆก็ก็พวกเราหาทางออกจากที่นี่ยังไงล่ะแกมันปีศาจแกเอาเลือดมนุษย์มาทำไอติมก็ใช่แล้วพวกแกชอบไหมล่ะถึงพวกแกจะเป็นเด็กฉลาดสักเท่าไหร่นะแต่ว่าความฉลาดของพวกแกเนี่ยอาจจะทำให้แกตายก็ได้นะรู้มากไปมันก็ไม่ดีนะไอ้หนู
อุ้ย
เออ
เฮ้ยเราโดนจับมาขังในคุกอ่ะ
เราควรจะทำยังไงต่อไปดี
โนอาร์โดนจับไปแล้วด้วยอะ
นี่มันขังเราในคุกใต้ดินเลยนะเนี่ย
มีบาซูก้าไหม
โอ้ย ไม่มีหรอก
เอ้ย
ไม่มีบาซูก้าหรอก
เฮ้เฮ้เฮ้
อย่าบอกนะไอ้ซอมบี้
มั้ง
เฮ้
โอ้โหซอมบี้
อ้า
พวกเด็กๆจะต้องตาย
อาวุธไม่มีเรามีแฉลงอยู่ในตัวได้
เอาสู้
แฉลงไงแฉลง
ไหมเอ้ยได้อยู่
เฮ้ย
อุ้ย
ฉันคิดว่าแฉลงไม่น่าจะสู้กับซอมบี้ได้หรอกนะ
อุ้ย ค้อนค้อน ค้อนก็มี
นายโดดหลบด้วยมันปล่อยคลื่นพลังใส่อุ้ย
จุ๊บแจงโดนโอ้ย
อุ้ย
ฉันโดนชัว
น้ำตุ่ม
อยู่อย่าอยู่กับที่อย่าอยู่กับที่
น้ำตุ่ม
อย่าอยู่กับที่
กระแทกใจ
โอ้โหอันนี้หนามหรือจอมปลวกขอโทษ
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นภูเขาไฟระเบิดทูเหลือเกิน
เฮ้ย
เฮ้ยมา
ตีคอแล้ว
โอ้
แล้ว
กัน
ย
อุ้ยโดนเต็ม
โอ
พวกแก้คิดเหรอว่าจะรบกับดักของฉันได้ก็หลบได้มาตลอดไม่โดนเลยสักนิด
เสียว
จริง
มาแล้ว มาแล้ว
น้ำอีกน้ำอีก
จากสดชัดๆฉันยืนอยู่เฉยๆฉันยังปลอดภัยเลยเนี่ยดูแทแดแดแทแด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 
แล้วยืนด้วยยืนด้วย
แทแดแดโอ้
โอ้โห
โอ้ย
เต็มเต็ม
กลางตัว
เต็ม
ฉันเห็นนายเลื่อนรถนั่นแหละ
เต็มหน้าเลย
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยระวังพื้นอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
นี่อะไร
ขึ้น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 
พื้นลาวาพื้น
อุ้ย
เหยียบบริเวณพื้นอย่าให้ลาวา
ลาวา
รอทุบรอทุบ
โดนตัวเราได้วู้ฮู
ฉันทุบแกแน่ซอมบี้สกปรก
้
เฮ้ยอย่า
เอายังอ่ะ
แต่ประเด็นคือ
ยังเอายัง
เอายังอ่ะ
ตอนนี้คุณ
ทุบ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 
อี
ทุบมันตีมัน
ทุบเร็ว
คุณคนนั้นเขาชื่ออะไรนะ
ทุบเร็ว
โนอา
โนอา
โนอาโน
โนอาโดนจับ
โนอ
อา
ไปแล้ว
าไปกับไอ้เจ้านั่นแล้วอ่ะเราต้องไปช่วยเขาใช่ไหม
ใช่ ถูกต้อง
น่าจะ
ไม่รู้ตีซอมบี้ก่อน
โอ้
ระวังพื้น
ไม่มีทางที่จะเอาโนอากลับออกไปจากที่นี่เลือดของมันอร่อยเหาะอย่าบอกใครหรือว่าจริงๆแล้วที่เขาเอาเลือดมนุษย์มาทำไอติมเพราะว่าจะเอาไว้เลี้ยงซอมบี้ตัวนี้หรือเปล่าเออฉันก็คิดว่างั้นเหมือนกันนะ
โอ้
ซอมบี้กี่ติมอ่ะ
มันอาจจะเป็นเหตุผลก็ได้อะไม่งั้นมันจะมีซอมบี้แบบนี้ได้ยังไงเฮ้ยมันมาแล้ว
จ้า
ระวังรึบรึบโอเคไปต่อ
ไอซอมบี้ตัวนี้มัน ฤทธิ์เยอะนะ
ใช่มันฤทธิ์เยอะเกินไปแล้
โอ้ยฉันโดน
นายวิ่ง
ว
แทงตูด
ไปในทิศเดียวกันดิวิ่งทิศเดียวกัน
ไม่ฉันจะวิ่งแบบวนๆดื้อดื้อ
ดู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 
ฉันวนรอบตัวนายแล้วกันมันจะได้มาตรงนี้
ฉันจะวิ่งไปหาจุ๊บแจงมันจะได้โดน
ผมจะวิ่งไปหาสล็อต
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อี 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 นี่เตรียม
แก
หนี
เตรียม
ทำอะไรเราไม่ได้หรอกไอ้
ฉันก็ตกลงไปหรอก
เอาล่ะทุกคนเตรียม
ซอมบี้
จังหวะนี้แหละ
ลุมนะ
มาเร็ว
ลุ
เตรียมลุม
มาเร็ว
ลุม
รอเลยรอเลยรอหวดมัน
ม เอ๊ะ
ทุบ
ย่า
ยี
มัน
ยี
อึดอ่ะอึดอ่ะยี่มัน
ยี
อ๋ออ๋อ
ยีมัน
เจอค้อนตี
ฉันว่าน่าจะ
ไอ้กระโดด
ตะตุ่ม
เอาอีกสักที
กระโดด
ตะตุ่ม
แล้วมันถึงจะตายอ่ะเออ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมบอกเลยผมกระโดดเอาแฉลงดึงเหงือกมันโอ้โหสุดยอด
ไม่น่าละเหงือกมันล่นเลยตอนนี้
อันเอาค้อนทุบตาปลามันน่ะเจ็บบอก
ใช่ใช่ใช่ ฟัน
อ๋อ
เลยแสบ
มันเนี่ยนั่นน่ะ
เจ็บ
เมื่อกี้ฉันเจาะไปที่เป้าของมัน
โอ้ย
โหดจังอะ
โอ้ยเจ็บปวดรวดร้าว
ไข่เหลือข้างเดียวเนี่ยต่อจอที่เป้า
โอเค
อุ้ยอุ้ยโดนโดน
ไปกันต่อครับไปกันต่อเฮ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอุ๊ย
อุ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใหญ่
เฮ้ยอะไรอะ
อันใหญ่ อัน
หนามใหญ่
มันเริ่มเลย
หนามใหญ่ชัยมงคล
นั่นวัดวัดวัด
นั่นมันวัดครับผมวัดวัดก็เล่นเนาะพี่กิต
อ๋อ
ได้ได้ปะวะ
ไม่รู้เล่นเล่นหมดอ่ะ
เรื่อย
ไม่รู้
ได้ได้
เอาออกก็ได้นะไม่รู้เอาออก
ได้ปะวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ได้
ไป อย่าอยู่กับที่นะเราต้องวิ่ง
ระวังระวังเจอหนามใหญ่นะเมื่อกี้เนี้ยมาเริ่มเทิมอุ้ย
ปีโป้ของแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วฉันอยู่ตรงนี้อ๊บ เฮ้ยจ้ะ จังหวะนี้
เอาล่ะทุกคนเตรียมเตรียมเลย
พวกเรา พวกเราจะสู
เตรียม้โดนโดนโดนแฉลงพร้อม
ไป
เราจะถอนฟันมัน
ดู
ถอนฟัน
ดู
แงะ
ถอนฟัน
ฟัน
แงะเหงือกมัน
เล็บขบ
ฟันแฉลง
แงะเหงือก
ขบ
ของฉันนี่
แงะเหงือกมัน
หวดวงแขนวงแขนขาวอี
อีกนิดเดียวเพื่อนอีกนิดเดียวสวย
อี
เย
เออ
้
เออ ทำไม ทำไม อือ
นิ่งยังอ่ะ
ตายเถอะ
อ้าว
อุ้ยมันนั่ง
เฮ้ยตายแล้ว
<laughs> มันนั่ง
พับเพียบเหรอ
ทำไมฉันถึงแพ้ไอ้เจ้าเด็ก เด็กแบบนี้ ก็
งัดปาก
ช่างมัน
แกกากยังไงล่ะ
ไป
<laughs> เงียบซะแล้วบอกว่าโนอาอยู่ที่ไหน
โนอาอยู่ไหน
บอกมาเดี๋ยวนี้ ฉันบอกไม่ได้เบนต้องฆ่าฉันแน่
เอ้า ไม่ใช่ว่าแกตายไปแล้วเหรอ
นั่นน่ะสิแกตายไปแล้ว
ยังอ่ะ
เออมันก็จริงนะ เอาเป็นว่าฉันคิดว่าเขาน่าจะอยู่ในห้องห้องหนึ่ง เราจะต้องไปหาเขาในห้องอะ
มันต้องอยู่ในห้องอยู่แล้วอ่ะ
ห้องที่ทุกคนจะไปต่อฉันคิดว่าน่าจะเป็นเอ่อห้องเก็บไอติมหรือเปล่า
พันห้า
ชั้นห้า
มันอยู่อีกที่หนึ่ง
ห้าเลย
ขอบคุณมากนะเดี๋ยวเราจะไปหาโนอาและหาทางออกกันนะฮะ
โอเค ขอบ
ตูนี้กันดีกว่า อะ
คิดว่าน่าจะเป็นจุดจบของเรื่องนี้แล้วนะโนอา
โนอา
เดี๋ยวก่อนนะ เลียมเหลือทนแล้วนั่น
ขวัญของเลียม
เลียมอะ
เสียงของเลียมเหรอ
แทม
ใช่
น้องสาวกับน้องชาย
มี่เหรอ
ฉันเองเลียมและทิมมี่
โนอาไง
เอ๊ะเดี๋ยวโนอาพวกเราเห็นคนคนหนึ่งอยู่ห้องไอติมและดูเหมือนว่าเขาจะตายไปแล้วมันไม่น่าใช่เสียงของพวกเขานะ
ใช่ มันเป็นกับดักแน่นอน
ใช่แต่ฉันคิดว่าน่าจะใช่พวกเขาอาจจะยังมีชีวิตอยู่
เอาไงดีอะ
เราควรจะทำยังไงดี
เอาไงดีอะ
เอาไงอะ
เออเมาส์ผมค้างผมโหวตได้อันเดียว
งั้นอันบนแล้วกัน
เพื่อน เพื่อนบอก
ไปด้วยกัน
ไปเถอะ
ฉันคิดว่าพวกเขาอะตายไปแล้ว
เมื่อสุพรรณ
งั้น ฉันอาจจะต้องไปช่วยน้องสาวของฉันอะ เอาไงดี
มันคือกับดักของเบนนะมัน
ทางที่มันเป็นกับดัก
มันเป็น
คือกับดัก
เนี่ยนะ
มันเป็นกับดักของเบนอยู่แล้วอะ
มันกับดักนะโนอา
มันเป็นกับดักของเบน
เออ
แต่ว่า ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ ฉันอยากจะไปช่วยจ้ริงๆได้โปรดเถอะ
โอ
เชื่อเราเชื่อ
เชื่อเรา
ได้โปรดเชื่อ
เรา
เหอะ
พวกเราเถอะอย่าเอาไปเลย
เชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อใคร
ไม่งั้นนาย นายอาจจะโดนรีดเลือดออกมาก็ได้ โอเค ดูเหมือนว่ายังไงเขาก็จะไม่ยอมเชื่อเราอยู่ดี
ใช่เขาต้องไป
ขอโทษทีนะ
มันคือพี่น้องของเขาอ่ะ
ยังไงฉันก็ต้องไปช่วยพวกเขา
โอ้
โอ
หวังว่าจะไม่เกิด้เรื่องร้ายๆกับเขานะ
นั่น
อืม
ว้า
ไงโดนเลย
นั่นไง
เรื่องร้ายๆเหรอเฮ้อโนอามันติดกับดักของฉันแล้ว
โนอาแก
นายทำอะไร
แก
ทำอะไร
เขา
ทำอะไรกับเขาอะ
เขา
เฮ้อ ก็เหมือนกับทุกๆคนที่โดนฉันทำนั่นแหละเรื่องร้ายๆเหรอไม่ร้ายสักหน่อยก็แค่โดนรีดเลือดออกมาแล้วทำไอติมแค่นั้นเอง เอ้ยพวกแกพยายามจะเป็นฮีโร่เหรอแต่พวกแกเนี่ยเป็นฮีโร่ไม่ได้หรอกแกเป็นได้แค่ไอ้เจ้าโง่ที่จะโดนรีดเลือดมาทำไอติม
ได้ เราเราสู้ได้ปะเนี่ย
ฆ่ามันแกทำร้ายโนอา
ได้ได้เอาแฉลง
ฆ่ามัน
เคาะเคาะ
เอาแฉลงหวดมันแฉลงหวด
ขวดนี่ขวดนี่
นี่
หวดมันด้วยค้อนฉันหวดมันด้วยค้อน
นี่
ผัดกันแทงผัดกันแทงผัดกันแทง
อิ
แกทำร้ายโนอาแกทำร้ายทุกคนในเมืองน่าสงสารเลี่ยมและจิมมี่
นี่นะ ใช่
ต้องฆ่ามัน
ขวัญเลียม
นี่แน
เออ่
เขาชื่อขวัญเลียมเหรอ
อะ
เออนั่นแหละ
เย้
มาหา
และแล้วเราก็
ไป
ทางออกกันเถอะเพื่อนๆ
กำจัดตัวการได้จนสำเร็จ
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
รีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ
นี่เนี่ย
วู้
เฮ้ยหาทางออกเพื่อน
เฮ้ยและแล้วเราจะออกจากที่นี่ได้ยังไงอะโอ้โห
ไม่ไม่ไม่แป๊บ
ไม่รู้อ่ะ
มีแต่เลือดเต็มกำแพงไปหมดเลย
แล้วทำไมมันมีเวลานับถอยหลังด้วยอ่ะ
ถ้าเราออกจากที่นี่ไม่ได้เราอาจจะประตูมันอาจจะปิดตลอดกาลก็ได้นะเพราะว่า
นี่เราหาทางออก เราต้องหาช่อง
ไอ้คนควบคุมประตูมันตายไปแล้วอะ
นี่เหรอ นี่เหรอ
เปิ
ไม่เราจะรอดนะ
ด
อ๋ออยู่นี่ไงเราเจอทางออกจริงๆ
อ๋อ
โอ้
แล้ว
ใช่
โอ้ยฉันรอตั้งนาน
เฮ้ย
หยุดนะเอ้านั่นพวกเด็กๆนี่นะ
อ้าว
ผมด้วย
คุณตำรวจครับ
ช่วยด้วยค่ะคุณตำรวจ
ช่วยด้วย
ขอโทษนะครับคุณตำรวจ
โรงงานนี้มันเป็นโรงงานของฆาตกร
ใช่แล้วเขาจับเด็กมาจัดการด้วย
โอ้ ฉันได้ยินเรื่องแบบนี้แล้วฉันไม่เชื่อพวกเราเถอะครับ
มันเป็นความจริงนะครับผมเด็กชื่อบราวน์ก็หายไป
ใช่ ตระกูลบราวน์โดนรีดเลือดหมดเลย
ใช่ค่ะคุณตำรวจ
โอ้ มันเป็นเรื่องที่เชื่อได้ยากแต่ว่าโอเค เราควรที่จะช่วยเหลือเด็กๆไว้ก่อนนะ เรารับเรื่องเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ โรงงานนี้จะถูกปิดทันที เอาไม่ทัน
แต่ว่าหลังจากที่พวกเรากลับบ้านเราบอกเรื่องอะไรกับพวกเขาก็ไม่มีใครเชื่อเราเลย แล้วคุณคอลินเนี่ยก็อื้อหือโมโหพวกเรา
โหดมาก
คิดว่าพวกเราบ้า
มากๆเออแล้วก็กักบริเวณพวกเราอยู่สองอาทิตย์
โอ้ไม่
โอ้โห และแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่าเบนเนี่ยยังจ้องมองเราอยู่
เฮ้
อุ้ย
ย คิดว่าหนีได้เหรอฮะแต่แต่เราฆ่ มันไปแล้วนี่ พวกแกคิดผิด แกไม่มีทางหนีและฉันจะตามหาแก
อ่า
What และแล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโรงงานไอติมเลือดคน โอ้โห บอกเลยนะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันหยดติ่งมากๆเลยนะ และที่สำคัญนะคะยังมีฉากจบเยอะแยะอีกด้วยให้พวกเราเดี๋ยวได้หาคำตอบกัน เกมนี้บอกแล้วไปเลยสิบกะโหล
เย
ก
้
เนื้อเรื่อง dark มาก
โอเค และเกิดถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บายบาย
บายบาย
เฮ้ยเราได้ตุ๊กตาลิงมา
ทำไมอะ
อ้าวเรากด join group เขาไงเราได้ตุ๊กตาลิงมาเฉยเลย
โอ้โห ขี้โกงอะ ฉันจะเอาตุ๊กตาลิงบ้าง
ไปจอยกลุ่มเขาเลยเราไปเล่นคนเดียวแล้วเบื่อ
ว้าย